เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับแฟนเพจของ PostToday นะครับ Big Talk Big Story นะครับกับพวกเราทีมข่าว PostToday วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้วันจันทร์นะครับช่วงเย็นๆแบบนี้ทุกวันเราก็จะมานั่งพูดคุยถึงเรื่องข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบวันนะครับวันนี้เราตั้งหัวข้อไว้ว่าซื้อใจคนไทยใกล้ปีใหม่ลุงตู่เตรียมควักแจกอีกระลอกนะครับ ถ้าอ่านหัวข้อฟังหัวข้อแบบนี้ก็ต้องเป็นแนวเศรษฐกิจเศรษฐกิจนะครับถ้าเป็นแนวเศรษฐกิจผมก็ต้องคุยกับเขาแล้วครับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงนะครับหัวหน้าข่าวเศรษฐกิจของ PostToday นะครับออยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณเกลี้ยงครับ
สวัสดีครับ คุณสมชายครับ แฟนเพจ
ฮะ
PostToday ทุกคนครับ
ครับเห็น มีข่าวว่าลุงตู่เตรียมควักกระเป๋าแจกอีกแล้วเนี่ย ในฐานะที่คุณเกลี้ยงทำข่าวเศรษฐกิจรู้สึกว่ามัน มันเป็นเรื่องปกติไหมฮะหรือว่าเป็นเรื่องซื้อใจอะไรยังไงไหมช่วงช่วงช่วงนี้
อ่า ก็มองได้ทั้งสองทางครับ ก็แหมปีใหม่ทั้งทีนะ ก็เปิดประเทศเปิดอะไรมานะ ก็ต้องมีของขวัญปีใหม่ปลอบใจหน่อยนะครับคนไทยก็ยากลำบากมาสองปีโควิด
อืม
ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะเปิดประเทศแล้วอย่างที่คุณชายว่านักท่องเที่ยวก็ยังไม่ได้เข้ามาเที่ยว มากมายนะครับ
อืม
ธุรกิจก็ยังไม่ได้ฟื้นนะครับโรงแรมธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็
ครับ
ก็ ก็ต้องมีของขวัญนะครับผมนะครับผมก็
อืม
เนื่องจากว่าวันนี้สภาพัฒน์ก็แถลงตัวเลขนะครับ ก็สอดคล้องกันนะครับ สภาพัฒน์แถลงตัวเลขภาวะเศรษฐกิจทางสังคมก็ไม่ดีเลยนะครับ คุณสมชาย ผมขอเล่า background นิดนึงคร่าวๆสั้นๆนะครับ
ครับ
หนี้ครัวเรือนไทยนะครับไตรมาสสองนะครับ เฉพาะไตรมาสสองนะ ทะลุไปสิบสี่ล้านล้านบาทแล้วนะครับ
สิบสี่ล้านล้าน
นะครับผม อ่าหนี้ครัวเรือนของคนไทยนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวเลขที่น่าเป็นห่วงที่สภาพัฒน์เป็นห่วงคือหนี้บัตรเครดิต
อืม
นะครับผมหนี้บัตรเครดิตเนี่ยมีแนวโน้มที่เป็นหนี้เสียเพิ่มมากขึ้นพูดง่ายๆก็ไม่มีเงินจ่ายเป็นหนี้ไม่มีเงินจ่ายครับผม
ครับ เอ็น พี แอล เอาเงินของเขามาใช้ก่อนเอาเงินอนาคตใช้ก่อนแต่ว่าพอถึงคราวต้องจ่ายกลับไม่มีเงินจ่าย
ครับผมใช่ครับ
อืม
ครับผม
ครับ
และอีกอันนึงก็เป็นของสภาพัฒน์ที่แถลงกันนะสอดคล้องสอดคล้องอันเดียวกันนะครับ ก็คือว่าคนไทยเนี่ยนะครับ ในยุคโควิดนะฮะตั้งโควิดมาสองปีนะครับอ่า เรื่องสภาวะแรงงานคนไทยนะครับ ตกงานมากที่สุดนะครับ ตั้งแต่มีโควิดมา ก็พูดง่ายๆตกงานมากที่สุด ตั้งแต่ก็จะเป็นสถิติใหม่เลยก็ได้นะครับ ก็คือมีการตกงานถึง
ครับ
เก้าแสน คนเกือบล้านคนนะครับ
อืม
นะครับผมก็เป็นข่าวไม่ค่อยดี
ครับ
ก็เลยวันนี้ก็ผมก็ว่าน่าจะ มีข่าวมาว่าลุงตู่นัดประชุมกับรัฐมนตรีคลังเพื่อที่จะหาของขวัญปีใหม่ ก็ซึ่งน่าจะสอดคล้องก็คือว่าเอามาปลอบใจ
ครับ
อ่าในสภาวะที่ ตัวเลข อ่ายากลำบากไม่ดีเลยนะครับผม
ในสภาวะที่คุณเกลี้ยงบอกว่าคนไทย ไม่ค่อยมีกำลังใจมากสักเท่าไหร่นอกจาก
ใช่ครับ
ตกงานเหยียบหนึ่งล้านคนแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตก ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่ไม่ไม่สูงไม่เคยสูงแบบนี้มาก่อนใช่ไหมฮะ
ไม่เคยสูงครับไม่เคยสูงครับ ก็ตอนก่อนก็จะอยู่อ่านี่นี่หนึ่งเอ่อเกือบสองเปอร์เซ็นต์แล้วครับคนไทยปกติก็จะตกงานอยู่สักไม่เกินหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผม
ครับ
ที่ที่ผ่านมาก็คือประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็และแนวโน้มมันยังไม่ดีนะครับ เพราะว่าสภาพัฒน์ก็เตือนบอกว่าอ่าก็ได้มีการเตือนบอกว่าต้องอ่าการเปิดประเทศเนี่ยต้องเป็นไปอย่างรอบคอบเพื่อที่จะให้อ่าคนไทยได้มีงานทำ
ครับ
ถ้าเกิดการระบาดซ้ำรอบใหม่ก็จะทำให้ คนไทยเนี่ยมีงานทำน้อยลงอีก
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็ครับผมเรื่องของการดูแลภาคการเกษตรที่ได้รับน้ำท่วมเอ่ยฮะเกี่ยวพันกันไปหมดนะครับมาตรการช่วยเหลือต่างๆมาตรการเยียวยาต่างๆนะครับผม
ครับ ครับ ตัวเลข
ก็สัมพันธ์กัน
ตัวเลขของสภาพัฒน์ที่แถลงเท่าที่เกลี้ยงไปทำข่าวมาเนี่ยคือเขาจะแถลง
ครับ
ทุกไตรมาสใช่ไหมครับซึ่ง
ใช่ครับ
ตัวเลข ที่แถลงออกมาเนี่ยคือไม่ดีเลยในในแง่ของ ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ ชีวิตความเป็นอยู่พูดง่ายๆครับเพราะเป็นภาวะเศรษฐกิจของคนชีวิตความเป็นอยู่ไม่ดีไม่ดีขึ้นเลยครับก็คือผลกระทบจากโควิดนะครับหนึ่งผลกระทบจากโควิดผลกระทบจากน้ำท่วมรวมไปถึงผลกระทบจากราคาน้ำมันแพงข้าวของแพงนะครับผม
ครับ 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 อืม
ครับนั่นก็เลย
ก็ อ่าก็เป็นก็เป็นข้อมูลที่ทำให้บั่นทอน
ครับผม
น้ำจิตน้ำใจหัวใจคนไทยพอสมควรดังนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้เราก็เลยตั้งหัวข้อนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนไทยได้มี อ่ากระจิตกระใจดีขึ้นมานิดนิดนึงนะฮะ
กำลังใจ ครับผม
ถึงแม้ว่าจะดีไม่มากสักเท่าไหร่แต่ว่าในช่วงใกล้ๆปีใหม่แบบนี้เอ่อมันก็อาจจะทำให้หัวใจของคนไทยชุ่มชื่นขึ้นมาบ้างนะฮะ
ครับ
เอาเป็นว่าเท่าที่เขาคุยนายกคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอ่า
อ่าวันนี้นายกยังไม่ได้คุยนะคุณชายครับน่าจะผมคาดว่าน่าจะคุยหลังจากการประชุมครม.พรุ่งนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นกลางสัปดาห์เพื่อเอ่อเพื่อเข้าสู่สบคเพื่อเข้าสู่อะไรก็แล้วแต่นะครับผมอ่าสิ่งที่จะช่วยเหลือเนี่ยนะครับก็
ครับ ครับ
แน่นอนก็เป็นเรื่องของคนจนนะครับผมที่มีข่าวแพร
ครับช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อยนะ
ใช่ครับที่แพรออกมา
ถึงกับ ช่วงนี้คนอาจจะไม่มีรายได้ก็มีนะฮะเพราะว่าหลายคนตกงานนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่า
ก็มีอ่าก็มีข่าวมาว่าจะมีการลงทะเบียนคนจนรอบใหม่นะครับผม
ครับ
นะครับผมบัตรบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยครับผม นะครับอ่าก็จากเดิมก็คาดว่าน่าจะลงรอบใหม่นะครับตอนนี้มีผู้อยู่ในบัตรสวัสดิการเนี่ยประมาณ
อืม
สิบสามจุดหก ล้านคนนะครับคุณสมชาย
สิบสามจุดหกล้านคนนี่คือคนที่มีบัตรอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
นะ มีบัตรอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับผมตอนนี้
อืม
คาดว่าลงใหม่เนี่ยน่าจะมีถึงสิบห้าล้านคน
เท่าไหร่นะฮะเพิ่มเพิ่มมาเท่าไหร่นะ
นะครับ เพิ่มมาอีกประมาณล้านกว่าคน
อ๋อหนึ่งล้านกว่าคนรวมเป็นสิบห้าล้านกว่านะฮะ
นะครับ ครับผม ใช่ครับตัวเลขก็สอดคล้องกับอ่าสอดคล้องกับอ่าของสภาพัฒน์จะเห็นไหมฮะว่ามีคนตกงาน เก้าแสน คนคนตกงานเขาก็จะไม่มีรายได้เขาก็จะมาเข้าเงื่อนไขเป็นคนจน
ครับ
นะครับผม
อ๋อก็เลยเอามารวมเป็นผู้มีรายได้น้อยเสียเลย
ใช่ครับ
ก็จะได้เงินในการลงทะเบียนใหม่ในครั้งนี้เข้าไปด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับก็ถือเป็นการลงทะเบียนใหม่นะครับก็ อ่าเดี๋ยวรายละเอียดคาดว่าจะออกมานะครับว่ารายละเอียดคร่าวๆก็คือว่าต้องมีการลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดทั้ง สิบสามจุดหก ล้านคนที่เป็นได้อยู่เดิมแล้วแล้วก็จะเปิดให้ผู้ลงใหม่ด้วยนะครับเงื่อนไขก็ยังน่าจะคล้ายเดิมนะครับคุณสมชาย
ครับ ครับ
ก็คือมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเป็นอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับผม
ครับ
แล้วก็มีคุณสมชายต้องมีเงินฝากเงินสดฝากไม่เกิน หนึ่งแสน บาทแล้วก็มีเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ไม่เกินที่ดินเพื่อการเกษตรไม่เกินสิบไร่อันนี้ก็เป็นหลักการทั่วไป
หลักการทั่วไปที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่การลงทะเบียนครั้งแรกอยู่แล้ว
นะครับผม ครับผม
นะ
ใช่ครับอาจะมีเปลี่ยน
เงินฝากนี่ก็ยังอยู่ที่จำนวนหนึ่งแสนไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ตอนนี้ยัง ตอนนี้ยังยืนอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับผมคิดว่าตอนนี้ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะปรับไปเป็นการเหมาแบบครัวเรือนซึ่งผมดูแล้วอาจจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าในภาวะอย่างนี้การไปวัดครัวเรือนเนี่ยเกิดความยุ่งยากแล้วผมว่าเดี๋ยวจะเกิดมีปัญหาผมคิดว่ารัฐบาลคงจะ
ครับ
ลงลักษณะนี้ไปก่อนนะครับผม
ครับ
เพียงแต่เติมเข้ามาให้ให้มีการลงทะเบียนใหม่นะครับผมเพื่อเช็คว่าคนที่อยู่เดิมเนี่ยมีใครที่ พูดง่ายหายจนแล้วหรือเปล่า
ครับ
นะครับผมแล้วก็คนที่ไม่เคยจนแต่จนเพราะโควิดก็จะได้เข้ามาอยู่ในระบบนี้นะครับผม
ครับแสดงว่ารอบนี้ที่จะเข้าไปลงทะเบียนใหม่เนี่ยคือคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเป็นเสียส่วนใหญ่เลยถ้าเป็นอย่างนี้นะ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่าคุณสันติพร้อมพัฒน์เองก็บอกว่า
อืม
อย่าไปคิดว่าลงคนจนมันเพิ่มขึ้นเพราะว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์เฉพาะเพราะว่าเรา มาตรรัฐบาลเคยบอกบอกมาตลอดว่าคนจนจะต้องน้อยลงใช่ไหมครับ สิบสามจุดหก
ครับ
ล้านคนก็ยึดจากยึดจากตัวนี้ถ้าลงทะเบียนรอบใหม่มันก็จะน้อยลง
ครับ
แต่ภาวะอย่างนี้มันไม่น้อยลงครับมันก็มากขึ้นนะครับผมก็กะไว้ที่
สิบ สิบห้า สิบห้าล้านกว่ามันก็เพิ่มขึ้นมานะฮะ
สิบห้าล้านคน ใช่ครับ
อ่า
ก็กะจะทำให้เสร็จภายในปีนี้นะครับผมเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับผมในในปีหน้า
อืม ครับ
นะครับผม
อืม
อ่าของ
จำนวนเงินที่เพิ่มเข้ามาหรือว่าที่จะใส่เข้าไปใหม่นี้ อ่ามันออกมาหรือยังฮะว่าเขาจะให้เท่าไหร่
สวัสดิการเนี่ย สวัสดิการพื้นฐานเนี่ยผมคิดว่าคงไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมกลุ่มชาย
ครับ
นะครับผมก็จะได้ค่าค่าธงฟ้าคนละสองคนละสองร้อยสามร้อยแล้วแต่รายได้ที่ไม่เกินสามหมื่นถ้าเกินสามหมื่นไปแล้วก็จะได้สามร้อยถ้าไม่ถ้าถ้าไม่เกินสามหมื่นก็จะได้สามร้อยถ้าเกินสามหมื่นก็จะได้สองร้อยเลยหลักการยังน่าจะเหมือนเดิมอยู่นะครับเรื่องค่ารถค่าเดินทางห้าร้อยบาทนะครับผมค่ารถค่าเดินทางห้าร้อยบาทค่าแก๊สค่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคงยังเหมือนเดิมแต่ประเด็น
ครับ อืม อืม
point ก็คือว่า ถ้ามีการแจกเงินเพิ่มขึ้นมา
ครับ
นะครับผมในเงินกรณีพิเศษเหมือนที่ที่ผ่านมาที่ให้เพิ่มอีกอีกเดือนละสามร้อยสามเดือนเดือนละห้าร้อยสามเดือนเนี่ยครับอันเนี้ยมันจะสำคัญนะครับผมมันจะสำคัญเพราะว่าจะคนที่ไม่เคยได้ก็จะได้นะครับก็คือได้ทั้งพื้นฐานด้วย
ครับ อืม
ได้ทั้งที่เป็นเอ็กซ์ตร้าเข้าไปด้วยนะครับผม
อืม ครับมันก็จะ
นะครับ
บวกเข้าไปเป็นเงินสองก้อนถ้าเป็นอย่างนี้
ถูกต้องครับแล้วก็จำนวนคนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ก็ที่ปัญหาสำคัญก็คืองบประมาณน่าจะต้องใช้เพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
ซึ่ง ผมคิดว่ามีแนวโน้มเป็นไปได้ที่จะทำให้เสร็จก่อนสิ้นปีนี้เพื่อที่จะมีของขวัญปีใหม่ซึ่งเป็นเอ็กซ์ตร้านะครับผมเพราะว่า
ครับ
ถ้าเราฟังจากข้อเสนอของหอการค้าที่ประชุมเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยที่มีการประชุมใหญ่ทั่วประเทศแล้วก็ท่านนายกเป็นประธาน
ครับ
นะฮะ
ครับ
หนึ่งในข้อเสนอของสภาหอการค้าก็อยากจะให้มีการเติมคนละครึ่ง นะครับผมเติมเงินคนละครึ่งอีกคนละ
ครับ
สามพัน บาท
คนละนะฮะอีกคนละ
นะครับผม
สามพัน บาท
อีกคนละ สามพัน บาทครับคุณขุมชาย
เป็นนี่ก็คือเป็นข้อเสนอของสภาหอการค้าเขานะฮะ
นะครับผม ใช่ครับ สามพัน บาทครับก็ ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นจะเป็นเฟสสี่ครับจะเฟสไหนก็แล้วแต่นะครับก็จะได้คนละ สามพัน บาทนะครับรัฐบาลเพิ่งเติมนะฮะเพราะว่าที่เติมไป
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะครับจะก็จะใช้ได้จนถึงสิ้นเดือนธันวานะครับหลังจากสิ้นเดือนธันวาก็จะก็จะหมดไปนะครับผม
ครับ ถ้าถ้าทางรัฐบาลรับข้อเสนอของหอการค้ามันก็จะได้เพิ่มมาใช้หลังจากปีใหม่แล้วอีก
ผมก็ใช้
สามพัน ถ้าเป็นอย่างนี้
ถูกต้องครับในจำนวน ยี่สิบเจ็ด ล้านคนนะครับผมในจำนวน
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ล้านคนตอนนี้มีคนที่ได้รับสามอ่าคนละครึ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านคนนะครับ
ครับ
ถ้าคนละ สามพัน บาทเนี่ยนะครับก็จะต้องใช้เงินถึงประมาณ เก้าหมื่น กว่าล้านนะครับคุณชาย
อืม ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องวัดใจนะครับว่ารัฐบาลจะกล้าจะกล้าไหมจะจะให้ไหม
ครับ
แต่โดยส่วนตัวผม
แต่ดูที่ผ่านมาหอการค้าขออะไร รัฐบาลก็มักจะ ตอบตอบรับนะใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับคุณชายผมคิดว่ารัฐบาลคงจะให้ครับคนละครึ่งนะครับแต่ว่าจะให้ สามพัน หรือเปล่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับงบประมาณตอนนี้เงินกู้พรกห้าแสนล้านเนี่ยนะครับเหลืออยู่เหลืออยู่ สองแสนห้าหมื่น บาท สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับผม
ยังเหลืออีก สองแสนห้าหมื่น ล้านที่ยังไม่มีโครงการว่าจะนำไปใช้อะไรใช่ไหมฮะ
อ่ามีโครงการแล้วแต่ว่า <laughs> ก็คือโครงการมีเยอะครับคุณชาย
อ๋อมีโครงการแล้วนะฮะ
ครับ โครงการมีเยอะครับแต่ว่ายังไม่ได้อนุมัติว่าจะให้โครงการไหน
ยังไม่ได้จิ้ม อ่ายังไม่ได้จิ้มว่าจะให้โครงการไหน
ครับผม ใช่ครับสองแสนห้านี่ก็ลองก็คุณสมชายลองคิดดูถ้าจิ้มให้ให้ตามหอการค้าว่าเนี่ยก็คือเก้าหมื่นล้าน
อ่า เกือบหมดเลย
แล้วที่ใช่นะครับเฉพาะโครงการนี้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกอย่างที่ผมบอกคุณสมชายจะเห็นว่าทุกครั้งที่เราแจกคนละครึ่งเพิ่มนะครับผม
ครับ ครับ
รัฐบาลก็จะต้องแจกเติมเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการเพิ่มเหมือนกัน
อืม
ถูกไหมครับคุณสมชายถ้าคุณสมชายเห็นมาทุกครั้งนะครับตั้งแต่เฟสเฟสหนึ่งเฟสสองเนี่ยมีคนคนละครึ่งเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
บัตรสวัสดิการก็จะได้เพิ่มเติมอย่างที่ผมบอกว่า
ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะถูก
extra
ข้อคอรหาว่ารักลูกไม่เท่ากันไงใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับอ่าอย่างล่าสุดเนี่ยอย่างคนละครึ่งล่าสุดเนี่ยครับอ่าอ่าผู้บัตรผู้มีบัตรสวัสดิการที่ถืออยู่
อืม
สิบสามจุดหก ล้านคนก็ได้เพิ่มเติมนะครับ
ครับ
อ่าฮะ ถ้าลงใหม่ปีใหม่ลงใหม่แล้วเป็นสิบห้าล้านคนก็จะได้สิบห้าล้านคนนะครับ
ครับ
นะฮะอย่างที่ที่ผมบอกว่ามันมีช่วงทำ เวลาที่สอดคล้องกัน
อืม
นะครับและในยังยังมีติ่งอีกนิดนึงนะครับคือกลุ่มผู้เปราะบางอีกประมาณล้านห้าล้านห้าแสนคนก็จะต้องได้เหมือนกัน
หนึ่งล้านห้าแสนคนกลุ่มผู้เปราะบางก็จะได้ด้วยถ้าเป็นอย่างนี้
อ่า จะได้ด้วย
ครับ
เวลาเวลาคนละครึ่งได้ต้องได้ทั้งชุดนะครับ
อ๋อก็เหมือนกับว่าได้ได้ทั้งพวงเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้นะ
อ่าได้ครับถ้าจะพูดแบบคุณไทยแล้วต้องต้องทั้งทั้งพวงทั้งเข่งอะไรก็ว่าไปนะครับ
อืมอืมครับ
อ่าฮะก็คิดว่ายังไงของขวัญปีใหม่เนี่ยก็คิดว่าถ้าคงจะ อ่าฮะก็คงต้องได้แน่ผมคิดว่านะครับก็เป็น
อ่ะ เท่าที่ ถ้าเป็นแบบนี้ที่ดูเนี่ยคือสอง
ครับผม
สองตัวอ่าสองโครงการไม่น่าจะมีปัญหาคือคนที่ถือบัตรคนจนกับคนละครึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีอะไรที่มันน่าจะได้อีกไหมถ้าเท่าที่ได้แว่วๆมาหรือว่าได้ยินมาเนี่ย
ครับผม ถ้าเราถ้าเราจับจับอ่าจับจากทุกปีที่ผ่านมานะครับก็อาจจะมีค่าน้ำค่าไฟนะครับผมค่าน้ำค่าไฟนี่ก็อาจจะได้เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าจากกรณีของน้ำมันแพงนะครับผมก็จะทำให้ค่า
ครับ ครับ
เอฟ ที ของค่าไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับพูดง่ายๆแล้วก็เราก็จ่ายค่าไฟแพงขึ้นนะครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะมีการลดค่าไฟไหมค่าน้ำไหมค่าน้ำก็เคยลด สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่าไฟก็ อ่าอาจจะยากหน่อยตอนก่อนเราอ่าอ่าเรารัฐบาลบอกว่าเรา work from home
ครับ
นะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับผมอ่าค่าน้ำมันรัฐบาลก็คงเคลมเป็นส่วนหนึ่งการพยุงราคาน้ำมันที่กู้เงินมา
อืม
สามหมื่น ล้านก็ว่าถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ไป
ครับ
นะครับผมแล้วก็ ในส่วนอื่นๆก็ส่วนของแบงก์รัฐนะครับผมก็เริ่มมีทยอยออกมานะครับผม
ครับเพราะว่า
อย่างแบงก์ธอส
อ่า
ใช่ครับอย่างแบงก์ธอสใครที่ผ่อนดีกู้ผ่อนดีชำระดีเขาก็จะมีเงินสดให้คนละพันนะครับผมแต่ก็ต้องไปดูเงื่อนไขนะครับว่าต้องเป็นยอดที่กู้น้อยๆครับ
อืม
อ่าคนที่กู้เยอะๆก็ไม่ได้นะครับผมก็ถือว่าช่วยผู้มีรายได้น้อย
ครับ เขาก็จะมีเรทราคากำหนดไว้ว่ากู้เท่าไหร่ถึงจะได้หนึ่งพันใช่ไหมฮะ
นะครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แต่เงื่อนไขของคุณก็คือว่าต้องชำระอย่างต่อเนื่องไม่ขาดชำระอะไรอย่างนั้นน่ะก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆอ่าครับ
ถูกต้องครับเป็นลูกหนี้ดี ครับผมครับผมก็
ก็เป็นมาตรการจูงใจให้คนอ่า ผ่อนชำระทุกเดือนใช่ไหมฮะถ้าเป็นอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับ
แล้วก็ ก็รออีกนิดนึงครับผมคิดว่าวันพุธพุธนี้คงมีความชัดเจนนะครับผม นะครับผมก็ของขวัญปีใหม่ก็ผมคิดว่าเดี๋ยวรัฐบาลคงรวบรวมมาบางอย่างก็ทยอยมาแล้วอย่างค่าทางด่วนใช่ไหมครับปีห้าวันนะครับตั้งแต่วันที่
ครับ
สิ้นปีไปจนถึงวันที่สี่ที่ห้าของมกราอีกวันใช่ไหมครับ
ครับ
ผมที่ผมเห็นมาเนี่ยครับขึ้นค่าทางด่วนปีนี่ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เหมือนกันนะครับ
ก็ของขวัญแบบนี้คนไม่ตื่นเต้นหรอกเพราะว่าจะรู้รู้ทุกปีอยู่แล้วว่าเออเหมือนกับกระตุ้นให้คน
<laughs> ใช่
ได้เดินทางแล้วก็
อ่าฮะ
ฟรีนี่ไม่ใช่ว่าประชาชนฟรีก็ใช่แต่ว่ารัฐบาลก็ต้องหาเงินไปจ่ายให้กับการทางพิเศษในประเทศไทยอยู่ดี
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะฮะ
นั้นผมว่าไฮไลท์ก็อยู่ที่คนละครึ่ง
ครับ
นะครับผม อ่าฮะว่าคนละครึ่งเนี่ยจะได้สามพันไหมจะได้พันห้าสามพันอะไรก็ว่าไปนะครับผมว่า
ครับ ครับ เราเอาเรื่องนี้มาพูดก่อนโหมลงก่อนเดี๋ยวคนที่เขาดีใจจะดีใจฟรีไหมฮะไม่คงไม่ฟรีนะคงไม่ดีใจเก้อนะถ้าเป็นอย่างนี้
ถ้ารัฐบาลใจ ผมคิดว่าไม่รัฐบาลต้องให้บ้างครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันยังไม่อ่ามันยังไม่ดีขึ้นอย่างที่ตัวเลขที่ผมบอกนะครับมันก็ยังฟ้องฟ้องอยู่ฟ้องอยู่ชัดเจนนะครับ
ครับ อืม
อ่าฮะ
แล้วที่สำคัญคือว่ามีการพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งเลือกตั้งใกล้เลือกตั้งกันด้วยดังนั้นดังนั้นการแจกช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วแหละถ้าเป็นอย่างนั้น
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
ครับเดี๋ยวช่วงปลายปีอาจจะมีการ
ถูกต้องครับ
ลดซื้อของหักภาษีได้อะไรมันคงจะตาม
อ๋อใช่คุณสมชายนั่นนั่นนั่นเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่อ่าหอการค้าขอก็คือช็อปดีมีคืนนะครับผมอ่าก่อนหน้านี้รัฐบาลออกโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้มาเขาบอกมันลำบากแล้วก็คนใช้น้อยมากนะฮะ
อีกหลายอย่าง ครับ อืม ครับ ครับ
คนคนคนใช้คนใช้น้อยมากมีคนใช้อยู่ล่าสุดเนี่ย อ่ามีผู้ได้สิทธิ์แค่ห้าแสนรายนะครับ
อืม
นะครับผมอ่ามียอดใช้จ่ายสะสมแค่สามพันล้านเองนะครับผม
ก็ ถ้าถ้าพูดไปเปรียบเทียบกับโครงการอื่นถือว่าโครงการที่ไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าเท่าไหร่ถ้าเปรียบเทียบกับครึ่งอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับประเทศที่ว่าคนละครึ่งนั้นก็เลยเป็นหอการค้าก็เลยขอเป็นของขวัญอีกเหมือนกันขอเป็นโครงการยิ่งเอ่อช็อปดีมีคืนพูดง่ายๆก็คือการไปซื้อของชิ้นใหญ่
อืม ครับ
แต่กำหนดมาหมื่นห้าสามหมื่นแล้วซื้อมาแล้วก็ไปหักลดหย่อนภาษีเพื่อที่จะให้ซื้อของชิ้นใหญ่ได้นะครับผม
อืม แต่เอายังไงฮะคนไม่มีกำลังซื้อฮะคนไม่มีเงินซื้อบางคนอาจจะเก็บเงินสดไว้
ครับผม
เสียมากกว่านะฮะมันก็เลยทำให้ตัวเลขที่รัฐบาลคาดหวังมันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไงฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับก็รัฐบาลก็คงจะต้องต้องต้องดูในส่วนนี้ด้วยครับผม
ครับ อ่ะเอาแหละเดี๋ยวเดี๋ยวคงพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้วันประชุมครม.น่าจะมีความชัดเจนไปกว่านี้นะฮะ
ครับ ใช่ครับคุณชาย
ว่า โครงการไหนบ้างที่เคาะออกมานะฮะ
ครับผม
วันนี้เรามา sample แค่นี้ก่อนนะคุณคุณเกลี้ยงนะ
ครับผม
เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่มันอัปเดตแล้วก็ค่อยมาคุยให้ให้แฟนเพจเราได้รับทราบเขาจะได้ดีใจเต็มร้อยหน่อยไม่ใช่ว่าดีใจครึ่งครึ่งกลางๆไงฮะเพราะว่า
ครับ อ่าครับผมครับ
พูดไปเดี๋ยว หวังไว้ว่าจะได้แต่ไม่ได้ขึ้นมามันก็ ทำให้เสียความรู้สึกอีกนะฮะ
ครับผมใช่ครับ
วันนี้ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคุณเกลี้ยงนะ
ครับครับสวัสดีครับคุณชายครับ
ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับนี่ก็คือ โครงการนำเรียกว่าโครงการนำร่องก็ได้ที่ได้ยินได้ฟังมาว่าจะมีการแจก เงิน คนไทยอีกในเร็วๆนี้นะครับเราจะรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้มีประชุมครม.ก็น่าจะมีอะไรที่ มีความคืบหน้าขึ้นมาบ้างนะครับถ้ามีอะไรที่ชัดเจนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารายงานกับแฟนเพจต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับติดตามเรานะครับกับรายการ Big Talk Big Story กับพวกเราทีมข่าว PostToday นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามเราแล้วก็ขอบพระคุณด้วยที่ได้มีคอมเมนต์เข้ามานะครับพูดคุยสื่อสารกันเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเวลาเดิมเย็นๆนะครับวันนี้ลาแฟนเพจไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story